สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดื่ม Collagen นะคะ Collagen คืออะไรนะคะ Collagen เพิ่มชะลอความแก่ความเหี่ยวย่นนะจ๊ะ ใครที่อายุ 30 up หรือว่า 30 up ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถดื่ม Collagen ได้เลยนะจ๊ะทุกคน Collagen เนี่ยก็ไปเพิ่มส่วนสึกหรอนะคะ ส่วนสึกหรอในร่างกายของเรานะจ๊ะนะคะยี่ห้อนะจ๊ะที่พินสั่งมากินนะจ๊ะถ้าเกิดมันดีนะคะ มันดีนะคะ ก็เลยแนะนำอยากให้ทุกคนได้ลองกินกันนะคะ นะคะ เดี๋ยววิธีการชงนะคะ เดี๋ยวพินจะ มาชงให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบใดนะคะ อันนี้เขาก็มีช้อนของเขานะคะ เขาจะมีช้อนของเขานะคะ มีช้อนของเขา แล้วก็เราก็ใส่ไปช้อนหนึ่งนะคะ ใส่ไป1ช้อนนะจ๊ะทุกคน แล้วทีนี้เราก็ผสมลงไปในน้ำนะจ๊ะ นี่ค่ะ ผสมลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็เราก็คนนะจ๊ะ อันนี้ตอนแรกนะจ๊ะ ตอนแรกการคนของเขายัง สีมันอาจจะขุ่นอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเราก็ รอนะจ๊ะ รอให้น้ำมันใสนะคะ รอให้น้ำมันใสนะ เราก็สามารถดื่มได้เลย Collagen เนี่ยค่ะ ทุกคนก็สามารถผลิตเองในร่างกายของเราได้นะแต่ว่ามันบ่เพียงพอนะคะเราก็ต้องกินอาหารเสริมเข้าไปนะคะ กินเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ชะลอความแก่ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เดี๋ยวเขาจะใสนะคะ พอใสแล้วนะเราก็สามารถดื่มได้เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วนะจ๊ะว่า Collagen คืออะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพินจะอ่านสรรพคุณให้ดูนะคะ สรรพคุณของเขานะ Collagen 1ช้อนนะคะ 5,000 มิลลิกรัมนะจ๊ะ สามารถผสมได้กับ เครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะคะ กับน้ำเปล่า ชา กาแฟ นม น้ำเต้าหู้ น้ำผักผลไม้ทุกชนิด หรือนำ ไปโรยบนอาหารเช่น ซุป โยเกิร์ต น้ำสลัด ได้โดยไม่ทำให้รสชาติ อาหารเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ ข้อแนะนำนะคะ ไม่ควรเก็บลงในเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมนะจ๊ะ คือบ่ให้ผสมในน้ำอัดลมนะคะ ให้ผสมในน้ำธรรมดาจ้ะ หรือเครื่องดื่มที่เกิดฟองนะจ๊ะ ยังจะเป็นเม็ดฟูอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดฟู เม็ดฟูเขาเรียกเม็ดฟูนะคะเนาะกะบ่ต้องไปผสมนะคะ ผสมบ่ได้นะคะ เก็บไว้ในที่แห้งนะจ๊ะ พอชงเสร็จแล้วนะคะ สักพักหนึ่งนะจ๊ะ ดูสิคะน้ำเขาจะใสเลยนะคะ ใสมากเลยนะจ๊ะทุกคน น้ำเขาจะใสมากเลย ก็สามารถดื่มได้เลยจ้ะ ค่ะ ยี่ห้ออีหยังนั่นมันเป็นยี่ห้อ LONGA นะคะทุกคนลองไป search หาในเว็บดูนะคะอันนี้ แม่ แบบที่ว่า แม่ของเพื่อนพินนะคะแม่ของเพื่อนพินเพิ่นกินนะคะเพิ่นสั่งมากินแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นดีนะจ๊ะเนาะบอกว่าดีแบบรู้สึกได้เลยค่ะว่าดีแล้วที่นี่พินก็เลยลองสั่งมากินเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ LONGA นะจ๊ะ เป็น LONGA เนี่ยค่ะของเขานะคะซื้อเขาเป็น LONGA อันนี้ผลิตจากญี่ปุ่นนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะเป็นสินค้าของญี่ปุ่นนะคะ นำเข้าจากญี่ปุ่นในส่วนราคาของเขานะคะก็ในหลักร้อยนะจ๊ะทุกคนหลักร้อยนะจ๊ะ หลักร้อยก็ถือว่าโอเคจะถือว่าบ่แพงนะคะก็ถือว่าแตะต้องได้นะคะราคาของเขาในการรับประทานนะคะรับประทาน 5-10 กรัมนะคะ 1-2 ช้อนชานะจ๊ะ ละลายในน้ำเย็น 100-200 มิลลิลิตรนะจ๊ะต่อวันนะจ๊ะ ของเขาก็สิบรรจุประมาณน้ำหนักสุทธิของเขานะคะ100นะคะ100 กรัมนะจ๊ะ ลองไป ซื้อมาเบิงซื้อมาทานเบิงนะคะซื้อมาดื่มดูนะคะทุกคน นี่ค่ะที่เขาบอกว่าดื่มน้ำตามมากๆ Collagen ต้องการน้ำ ในการทำละลายให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะจ๊ะ ทานร่วมกับวิตามินซีวิตามินซีมีส่วนช่วยดูดซึม Collagen ควรทาน Collagen ควบคู่กับผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะจ๊ะ ทานขณะท้องว่าง ควรทาน Collagen ขณะท้องว่างนะจ๊ะก่อนรับประทานอาหารเช้า15นาทีหรือก่อนนอนนะจ๊ะ2 ครั้งนะคะเช้ากับเย็นนะจ๊ะ ตอนเช้าเฮากับ ดื่มก่อนนะคะดื่มก่อนกินข้าวนะจ๊ะ15นาทีนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะกับเป็น ผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์หนึ่งนะจ๊ะของคนไทยนะจ๊ะ ก็ได้มาแนะนำ ให้ทุกคนได้รู้จักผลิตภัณฑ์นะจ๊ะ LONGA นะจ๊ะลองไป search หรือว่าลองไปหาข้อมูลดูนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมั่นใจหรือยังไงค่อยตัดสินใจซื้ออีกทีหนึ่งนะคะถ้าเกิดคิดว่าดีหรือว่าต้องเพิ่มส่วนที่สึกหรอลงไปในร่างกายของเรานะจ๊ะเราค่อยหาซื้อกินได้นะจ๊ะทุกคนหรือว่าไผที่แบบว่า กินอยู่แล้วดีกะแนะนำต่อได้เลยจ้ะเนี่ยค่ะ ของพินกะ กินก็ถือว่าดีค่ะอันนี้กะ สั่งมา2 กล่องนะคะกับหมด สั่งมาใหม่ค่ะสั่งมาใหม่2 กล่องนะคะกับหมดไปแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วจ้ะ ดีค่ะดีค่ะลองไปซื้อมากินเบิ้งนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำแค่นี้ละจ้ะใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ